เธอช่างน่ามองในเวลาสายตาเฮ้ยเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจขอเป็นไรได้ไหมพี่อยากจะพูด
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีวันนี้มาเจอกันที่บ้านอีกแล้วนะครับ มาอยู่บ้านสนุกสนาน เดี๋ยววันนี้มีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่นนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาบิ้วอารมณ์กันก่อนครับ
พี่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือจะไม่ต้องเช็คแค่ข่าวเลยแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้พี่แล้วพี่ตามมาเตยอมรับมาได้ไม่ก่อเจ้าชู้พอได้เป็นมันอาการแค่นิ้วจะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้โอเคสิ
คนแรกนะครับคนแร กเชิญมาหน่อยครับ เทพมังกรนะครับเทพมังกร มาแล้วครับมาแล้วครับ
I believe I can.
คนต่อไปการครับการมา
No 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 no
เดินมา คนต่อไปอ้อมาอ้อ
แล้วภรรยาที่อยู่ทางบ้านช่วยกันโยกหน่อยนะคะ
ยืนไปเลยปกติมา
ไปไป
มา
นี่มีเมนูอะไรมานำเสนอครับ
สายไป
วันนี้ จะมาเล่นเกม
อ๋อเล่นเกมครับเล่นเกม
เฉย ให้โยนลูกเต๋า
ครับผม
อย่างแรก ใครได้หมายเลขอะไรนะ
ครับ
น้ำเปล่าก่อน น้ำเปล่า
อ๋อครับผม
ใครได้หนึ่งก็หนึ่งแก้วใครได้หกก็หกแก้วนะ
โอเคครับ
โอเคนะโอเคนะ
รักที่พี่ จะมีแต่กันและอย่าไป
ไปเดี๋ยว
สุดๆบนน้อง
แข็งก่อนนะครับ ยกมาอยู่เว้ย โอเคนะครับ สี่แก้วของใครของมัน
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ก่อน
ครับ
โยนขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับโยนขึ้นสูงได้เลขอะไรตามนั้น
คือนี่เอาอะไรก่อนครับ
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า
ไปไปไปใส่ไปไปไป
แล้ว นี่แหละครับอ๋อน้ำน้ำของเรานะครับ
ไปไปไป
อันนี้รอบสอง
อ๋อเราสองนะครับ
ใส่
โยนขึ้นตกมาข้างหน้าเลย
โอเคครับ อันนี้คือกินกี่แก้วใช่ไหมครับ
จัดไป เอาเร็วๆ
เอาเลยนะครับ
ปึ๊บ
โอ้โห
อุ้ยทำบาปน้อง
น้ำเปล่าหกแก้ว
โอ้โห
พี่ตองหกแก้วเลยเหรอ
เปล่าหกแก้ว
เกินไปเปล่าครับ
ตามกติกาตามกติกา
สุดแค่ไหนเติม
หกแก้วเลยใช่ไหมครับ
หนึ่งแก้ว
หน้าเวทีต้องสู่จังหวัดนี้และเตรียมตัว
สองต่อ
สาว
สองแก้วสองแก้ว สองแล้วสองแล้ว
FC รถแห่ อาการมันเป็นยังไงลำโพงมันสายเด้ง
ไม่ผมโชคดีจังเลยครับ
สามแก้วสามแก้ว
มา ติดตลกทั้งวันตั้งแต่12 นาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องตีลังกาผมไม่สุดไว้พร้อมใจกับโชดีละ
สี่แก้ว วางหน้าแล้ววางหน้าแล้ว
เป็นไทยบ้านโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะสามชาไม่ต้องเก็บเอาไว้ใส่เต็มน้ำมัน
เท่าไหร่แล้วสาม
สี่ครับสี่ครับคุณ
ห้าแก้วห้าแก้วแล้ว
นอนลงไปกับพื้นแล้วฟิวโคตรได้ไป
มา
แก้วที่หกครับผม
ไปไป
แก้วที่หก
ไปไปไปเฮ้เอเอเอ
แก้วคุณวางไว้ตรงนี้เลย
หัวหัวหัวไหล
ครับผม
ต่อไป
สายตูดเร็วไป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 
ต่อไปน้องการน้องการ
อาติดใจรถแห่
คนรองคนรอง โยนขึ้นเลย สี่แก้วสี่แก้วมาเอาแก้วมา ย่อยย่อยย่อยหนึ่ง
โอเคครับเดี๋ยวผมเต้นย่อยรอครับ
สอง สาม
เธอนอนได้หกแก้วแน่นอน
สี่แก้วสุดท้าย
ฉันมีแรงกินนั่นน่ะเหรอ
อ้าวมาต่อไปน้องอ้อคนต่อไป ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
เธอนอน เธอนอนหกแก้ว
จะเอาหกหรือจะห้าดิ อ้าวไป หนึ่งแก้วหนึ่งแก้ว
อาการมันเป็นยังไงลำโพงมันสายเด้งมา
หนึ่งแก้ว
คุณตลกทั้งวันตั้งแต่12 นาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนทำไมต้องกวนบ้าทาก้มต่ำไม่สุดไว้พร้อมใจกับโช
หนึ่งแก้วไป ต่อไปมาคนสุดท้าย
เป็นไทยบ้าน
แก้วมาแล้วครับ
อ้าวโยนก่อนโยนก่อน
สามชาไม่ต้องเก็บเอาไว้ใส่เต็มน้ำมันดีกว่าเตรียมตัวมาโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะมันว่ะ
โยน ขึ้นโยนขึ้นแค่ตรงนี้เพราะโยนให้มันตกบ่ต้องโยนพุ่งเลยโยน ขึ้นให้มันตก
นอนลงเอาไป
สองแก้ว
ไปไปไปใส่เอวเอวเอวเอ้าหัวหัวหัวไหลเอวเอวเอวเฮ้ใส่ตูดเร็วไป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 
มาสองแก้ว <laughs> อย่าอ้วกนะอย่าอ้วกนะ
เอาไม่เท่าไหร่แล้วแต่มันไม่ใหญ่
อาติดใจรถแห่
ใหญ่
สองแก้ว
หน้าเวทีจังหวะนี้นะเคลียร์พื้นที่ก่อนติดแนวรถแห่
มาทีนี้
ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนนะเติมแล้วไปแล้วไม่ต้องผ่อนละติดแค่รถแห่โยโยหน้าเวทีพอหมดแล้ววันนี้เตรียมตัวแล้วกระโดดติดสาวรถแห่พร้อมจะโดนพร้อมจะตะโกน
มากิน มาม่ามาม่า อันนี้เลี้ยงไว้แล้วนะ มาก่อนนะที่นี่ คำละนะคำละ เจ็บคอเหรอ
FC รถ
ไม่มีไม้เหรอครับ
ไหนอันนี้นี่ อันไหนเขาออก
นี่ไง
อันอ้อนะอันนี้เลี้ยงกันนะ
ครับ
ทีนี้มาม่านะครับ
คือว่ามาม่าโยนได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่กินตามคำ
โอ้โห
เร็วเร็ว
เมื่อกี้ก็หกไปแล้วนะครับ
หกหกหกอีก
หกน้ำกี่หกแก้วแล้วครับ
ขยับเข้ามาออกขยับไป
ขยับเข้า
มาใกล้ๆเลย
มาในฟิล์มกล้องเลยครับเอายังครับดิ
โยนขนาดเอาพร้อมเริ่ม
เอาเลยนะครับ
ห้าครับ
ทำไมผม
เดี๋ยวครับห้าคำครับ ตักกินเองเลยคำแรก
ห้าคำเลยใช่ไหมครับ
คำแรก
ครับ ตักกินเองเลยใช่ไหมครับ ทำไมผมสั่นๆเลยครับ
คำเท่าไหร่ก็เองคำเยอะคำน้อยก็ได้นะไม่ได้ว่า
ครับผม เดี๋ยวครับ
ใส่เลย
ห้าคำใช่ไหมครับ
ห้าคำห้าคำ
ผมฝันอยู่ใช่ไหมเนี่ยครับ เอาเลยนะครับ
เอาเลย
จับจองห้องใจงามคักงามโหด
ตักเองนะห้าคำไม่ได้บังคับ
ครับ
หนึ่งคำแล้ว
ไปหาเธอช้าเบยเบย ห้องสี่กับทีกรอง ลองนั่งเบิ่งหนัง
สู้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 
ก็ไม่เผ็ดนะงงนะไม่เผ็ดนะ
เสียแต่มันพูดจังสีนี่เธอ
สอง
อ้าวน้องเองทับทิมกรอบไงคะกรอบไงกรอบไงพี่รอนานไหนน้องเพิ่งมาเธอ ห่วงเอ๋
เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละ
สองครับสองครับ
สองสอง
เหมารถสามล้อก็สิมาเธอ
มาใกล้ๆไปแอบดูเลยเหรอ
สามนะ
ลูกน้องจนเตลิตัวแค่มาใครมาหนึ่ง
ก็ไม่เผ็ดนะครับก็ไม่เผ็ดนะ
อาย ว่าเธอ
เท่าไหร่แล้ว
สามแล้วครับต่อไปคำที่สี่ครับ
ดูปากน้องๆดูปากดูปากปากสวย
ไม่เผ็ดนะ
แยกไปด้วยนะครับ เท่าไหร่แล้ว
สี่แล้วครับ
อย่าเกินนะครับไม่ได้นะ
ครับผม
สี่ยัง
สี่ครับ
ไม่เผ็ด
ครับผมไม่เผ็ดสบายมากครับ ครับสบายมากครับ
อย่าสั่นเนี่ย เราแถมเราแถม
คือคำพูด
เราแถม
ห่วงเนื้อคือตัวกันขัด โตมาบักนอเหมารถสามล้อก็สิ
ลูกเต๋าลูกเต๋า
ห่วงตัวในรูป
คนที่สองนะครับคนที่สองคนที่สอง ถอยหน่อยนะครับ ขอพื้นที่โยนหน่อย สวดมนต์ก่อนได้ครับ
ไปไหนแล้ว
โยนโยนโยน สี่คำครับสี่คำเชิญครับเอาสอนกันใหม่สี่คำ ตักไม่ได้บังคับนะคำใหญ่คำเล็กไม่ได้บังคับ ไม่ให้น่าเกลียดไปคำแรกเอาไปเลยครับ สบายมากมืออย่าสั่นมืออย่าสั่น
เอาปากกามาวง ทั้งตัว วงทั้งตัว
ไปไหนไปไหน เท่าไหร่แล้ว สองแล้ว
ให้อยากดูดีกว่า
สาม
สิดึงขาบีบไหลเฮ็ดหยังก็ได้อยู่ใน
เหมือนเราสนุกอยู่คนเดียวเลย
เจ้าของไม่ได้กินเนาะ
คือจังมายัง
อะไรนะ สี่ น้ำไปเลยครับน้ำไปแก้วหนึ่งพักผ่อนได้ มาน้องอ้อมา
ข้าหัวมือ ตัวตั้ง
น้องอ้อมือหมานอยู่แล้ว
คำเดียวนี่ต้องเอาเยอะๆเลยนะ
ถอยถอยถอย อ้อดวงดีที่หายเลยคำเดียว อันนี้ของนกกาเอง
มันบอกคือ
อยาก เนี่ยพี่ปูให้คำนี่ยกใส่เลย ยึบโอ้ดวงดีเด็กคำเดียวสองคำ น้ำ
เผ็ดไหมอ๋อ
ไป อมไปอมไปอย่าไป ว้าอย่าไปกลัว สู้เขา โยน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โยนยื่น ฮึบ สี่คำ อ้าว สี่คำ อย่าคำใหญ่นะ
เล่นกี่รอบ
ดูอาการแต่ละคน
เล่นกี่รอบเนี่ย
เดี๋ยว หนึ่งคำเอาเถอะ คำหนึ่ง อย่าคำใหญ่นะ สอง สู้เขาสู้เขา สาม สู้ สี่ เอาวางไปรับน้ำไปเลยให้เวลาพักก่อน เรามาดูอาการนะครับดูปากแดงเลยนะครับ ดูแต่ละคนนะครับ
พิธีกรว่าภูมิใจมาก
ดูปากนะครับดู ปากสั่น สอบถามหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเลยชิวๆนะ
สวัสดีครับผมกินคนแรกนะครับต่อไปผมโดนไปเยอะนะครับ กินน้ำก็6แก้วกินนี้ก็5แก้วเราต้องไปตามพิธีกรกันนะครับไปครับ ไปนะครับ ไปครับพิธีกรคุณต้องไปกินเลยครับคุณเล่นผมไม่ดักครับมาเลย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 ครับ นะครับ
โยนด้วยถ้าเกินหนึ่งแก้วขึ้นหนึ่งแล้วนะ
ครับผมไม่มีโกงไม่มีเซ็ตไม่มีเตรียมครับ
เอาเลยนะ
โยนทั้งสูงแล้วโยนเนี่ยอันนั้นครับ
สูงสูงนะ
โยนสี่ข้างสี่คนอ่ะ
กี่ครั้ง
สี่ครั้งดีครับ
แล้วกูกินแค่ครั้ง
ก็แล้วแต่โยนไง
ได้ตามจำนวนก็กินเลยนะครับ
แล้วกูกินจังรอบ
คือ
จะบอกว่าสี่รอบ
ใช่ครับ
สี่รอบใช่
สี่รอบครับ
อ่ะ
สี่รอบนะครับ พกไปเนี่ย
โอ้ตายเกี่ยวหนักกูมี
เป็นไรครับไม่มีครับไม่มีแก้วครับ ครับสองนะครับ
กินให้เด็กมันดู
ครับผม ตัวเด็กมาไปหน่อยครับ โอ้โห คำแรกมันต้องนี้ก่อน แรกครับ ได้ครับได้ครับ
เท่าไหร่นะ
สองครับ ไหวเปล่าครับ
สบายมาก
ครับ
ดูกินให้เด็กมาดูคำที่สองแล้ว
กินให้เด็กครับ เด็กดูนะครับ คนไหนที่โดนไม่เยอะดูไว้นะครับ สองคำนะครับคิวนะครับ
พร้อมจบ
โอเคครับ
น้องการกิน
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ
หมดแล้ว
ยัง
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
หนึ่งครับหนึ่ง
อะไรอ่ะ โกงหรือเปล่า
โยนแล้วครับ
พี่โกงครับ มันไม่ผิดหรอกครับ โดนแค่สอง โอ้โห สองรอบครับ
สองรอบแล้วนะ
เหลืออีกสองครับ แค่สี่นะครับรอบสี่รอบครับ
รีบๆหน่อยดิ
อะไรก็โยนเลยครับ
โยนแล้วครับ
โอเคครับ โอเคครับอีกสามครับผม
สบายมาก
ครับผมไปมา ครับ
สอง
อย่าออกอาการเนี่ยครับออกอาการเด็กมันบ้าได้ครับอย่าออกอาการนะครับพี่ออกอาการเนี่ยไม่เผ็ดนะครับดูเลยครับ
เผ็ดแล้วครับเผ็ดแล้ว
ยังครับยัง
สองแล้วนะ
ครับผม
สาม
หายแล้วเปล่า
อ้าวสามแล้ว
ครับผมรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายครับ ครับผมเอาดูดิครับเอาครับ นี่นะครับหกเลยครับนี่ลองดูแล้วหกแน่นอนครับรอเลยครับผมว่าหกแน่นอนครับ
สูงสูง
เอาเลยนะครับ ไปครับ โยนสูงมากเลย
สามครับ
โอ้โหครับ
สามสามเห็นอยู่ครับ
หกครับผมโอ้โหเห็นขนาดนี้ครับเนี่ย ครับหกครับ ครับ
ขอแก้วหน่อย ขอแก้วหน่อยเนี่ย
อะไรครับ ต่อ เนี่ยครับเนี่ย
ขอแก้วหน่อย
ครับ มันไม่เผ็ดหรอกไม่ใช่นะครับไหนพูดมาต้น
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
หกครับ
หกเหรอ
ครับ
บ้าเหรอสาม
หกครับ มันไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกครับโอ้โหทำคำไม่ใหญ่เลยครับหกคำอ่ะ ครับ แต่มือสั่นเนี่ยดูว่ามีอาการออกอาการนะครับ มีอาการออกครับ
กี่คำเนี่ย สาม คำที่สามสุดท้ายใช่ไหมมังกรสุดท้าย
ใช่ครับคำสุดท้ายครับต่อไป
เอามานี่คำสุดท้ายมานี่
ไม่ได้ครับคุณเป็นมือกลองคุณทำอะไรไม่ได้
คำสุดท้ายคำสุดท้ายมานี่
คำสุดท้ายต้อง ยกให้ครับ
มังกรม้วนม้วนมังกร
อย่าออกอาการนะครับ แก้วมีแล้วนะครับ
ตอนนี้มันออกหูแล้วนะ
คำใหญ่เลยครับ มีอาการนะครับ มีอาการนะครับ มันมีอาการนะครับ ไอ้ยังทำไมยังไม่ให้กินน้ำอ่ะ ทำไมมือสั่นนะครับทำไมมือสั่นนะ
โอ้ยยอมรับเผ็ด
เผ็ดนะครับ
พอครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับ
ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ อาการออก
อ้วกทำไม
เป่าออกเผ็ด
มันต้องไอ้นี่ ให้น้ำลายมันออกอ่ะ